สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับเฒ่าเงาะผู้หากินหมานนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคางัวควายอยู่ที่ตลาดบ้านหัน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ ประจำเสาร์วันพุธที่ 16 มีนาคม 2568 พี่น้อง งัวควายกำลังสิเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้อง ขนาดว่าเต็มแล้วนะครับพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อประวัติศาสตร์อีกมื้อหนึ่งครับที่หลังจากที่มีกระแสงัวควายเริ่มขยับขึ้นพี่น้องก็เอางัวควายออกมาขายพี่น้อง ยังเข้าคิวมาเข้าแถวไอ้รอเข้ามาบักหลายเด้อครับพี่น้อง สำหรับตลาดนี้ครับ เปิดทำการซื้อขายทุกวันพุธนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเฒ่าเงาะผู้หากินหมาน และก็ช่องทำกินถิ่นอีสาน สร้างคลิปดีต่อพี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ เอาบ่เสียเวลาพี่น้อง ชมของใหญ่เลยครับผม เดี๋ยวพาชมของใหญ่ เป็นพ่อพันธุ์ ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่ งัวมาแต่ไสพี่
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ งัวงามหลาย ป๊าด ตึงหนาตึงใหญ่ สูงร้อยเท่าไหร่อันนี้ <laughs> 150 บวกบวกพี่น้อง ใหญ่ตันคักแท้ ฮ้องไว้จักบาทลูกตัวนี้ 85,000 พี่น้อง 85,000 เอา 85,000 พ่อพันธุ์ยักษ์ เออ ใหญ่ครับ ผมว่าตั้งแต่ผมถ่ายมา ผมมีตัวนี้แหละครับพี่น้อง ใหญ่ยักษ์ที่สุดเลย 85,000 เอา ต่อรองได้นะครับเนาะ มีเบอร์โทรป่ะครับผม มีเบอร์โทรป่ะ
087 ครับ
087
900
900
4966
4966 ห้อยหยังครับ
ต่อครับ
ห้อยต่อเนาะ ครับ เอาไปรับจ้างทับได้เลยครับพี่น้อง ผมว่าปานเลือดร้อยแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ปานเลือดร้อยเลย 85,000 โอ้ ใหญ่คัก ใหญ่คักผม เบิ่งความงาม ความใหญ่ ความยากกันพี่น้อง โอ้ ตันคักตันเนี่ย เอา 85,000 ครับ เดี๋ยวพาพี่น้อง <laughs> ย่างเข้าช่องนี้ดีกว่าพี่น้อง ทางนั้นหนาแน่นครับ เดี๋ยวขอทางนี้ดีกว่า เบาบาง โซนนี้ก็มีการขายกันแล้วเด้อพี่น้อง วันนี้ขายกัน ฉีดสเปรย์นี่คือขายกันเรียบร้อยครับ แต่ว่าผมบ่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ครับ นี่ก็ฉีดสเปรย์เบิดแล้วครับ เอาหาของถืกครับ สำหรับคนที่งบบ่หลายครับพี่น้อง จักบาทละพ่อจังซี่ ต่อกันอยู่ติครับ จักบาทละพ่อจังซี่ โอ้ เพิ่นกำลังต่อรองราคากันพี่น้อง ของถืกครับ <laughs> เอา ต่อครับ อ่ะ เพิ่นกำลังต่อนะ ของถืกก็ขายได้ครับพี่น้อง อ่ะ ย่างมาเรื่อยๆครับ มื้อนี้งัวแบบว่ากำลังเข้ามาเรื่อยๆพี่น้อง ผมมาแต่เช้าแล้วก็กำลังทยอยเข้ามาครับ ตลาดนี้เปิดทำการซื้อขายทุกวันพุธนะครับ จักบาทละพ่อจังซี่ 8,500เตอ่ะเป็นงัวสาวครับพี่น้องเป็นงัวสาวอ่ะโครงสร้างดี8,500ครับพี่น้องเปรียบเทียบเบิ้งราคาเบิ้ง8,500ต่อได้บ่ อ่ะขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึง มาจะใส่พองัว
ร้อยเอ็ด
101เนาะได้มากโต
มาแม่ลูกขายแม่มันแล้ว
โอ้ได้แม่ลูกขายแม่ลูกขายแม่ลูกแล้ว
ครับ
โอ้
แม่มันยังอยู่
ฝากเบอร์ได้พอมีเบอร์บ่
08
08
38
38
58
58
7100
7100เนาะพ่อยังครับผม
พอมนตรีร้อยเอ็ด
ขอมนตรีจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะขอบคุณหลายพ่อช่วงมันพ่อสวัสดีครับ อ่ะก็เดิมเด็กของถือครับสำหรับเกษตรกรที่งบหลายครับทุนน้อย อันนี้ตะเกาเป็นงัวพอเนกนะครับแต่ว่าบริวารรับไปใส่ครับ ขอพอเนกมาแล้วครับผมพอเนกสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอเนกสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อ
ครับผม
ไหนวักตัวพ่อมานี่
ได้มาแม่นเบิดครับเนี่ยว่า
แม่นเบิร์ดเลยเต็มมือนี่ได้หลายเท่านี้ ตัวจะบาทแล้วพ่อ ตัวจะบาทแล้วครับ
ตัวละ15,000บ้านี่
15,000 บาท
มีแต่ตัวงามครับ
อันนี้ก็ 15,000
ครับ15,000 ครับ
นี่ก็ 15,000
15,000ครับ
10,500 อ่ะพี่น้อง
ครับต่อกันพวกนะครับ15,000กัน
อันนี้แม่นเบิร์ดเลย
แม่นเบิดครับเนี่ย
15,000 15,000อ่ะ
ครับผม
อันหมูนี่ล่ะกองอยู่นี่นะพ่อ
ตัวนี้บ่มูนี่บ่พอหมื่นหรอกครับนี่
หมูนี่บ่พ่อหมื่น
เนี่ยครับตัวละ9,000เนี่ย
ตัวละ9,000
9,000 9,000 9,000เนี่ยครับเนี่ย
อันนี้ก็9,000 อ่ะพี่น้อง
ครับผม อันมูนี่ตัวผู้สองตัวกับแม่น9,000ครับ
ตัวผู้กับ9,000 บาทพี่น้องก็ได้อยากได้
นี่แหละครับสี่ตัวเนี่ยครับตัวละ 9,000
สายขุนกองอยู่นี่ตัวละ9,000
เราก็หกตัว ตัวละ15,000
หกตัวอยู่นี่ตัวละ15,000 โอ้มีแต่ตัวดีนะพ่อเนาะ
เนี่ยครับนี่แต่เป็นแม่พันธุ์นี่เลยครับผม
ตัวนี้ยังโหลนเลยครับพี่น้องโหลนเลย
ครับเนี่ยโคตร
อ่ะตัวนี้
ไอ้กูเนี่ย
โอ้เนี่ยเอาของถือครับ
เนี่ยครับเนี่ย ครับ 15,000ครับครับผมมันตัวดำกับแม่นครับ
อันนี้ก็ 15,000เนาะ ตัวดำกับแมน 15,000 อ่ะพี่น้องของถือ
ครับผมครับผมแม่น นี่ครับยังน้ำนี่ครับ 15,000ครับ
ตัวนี้กับแมน
ครับหกตัวครับ
15,000เอาผู้ใดมักตัวใดเลือกเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับนี่
หกตัวตัวละ 15,000ครับนี่ตัวนั้นนะครับ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรเลยพ่อ
086
086
8555
8555
328
328 อ่ะ
ครับผมพ่อเนี่ยครับของมาเบิ้งเลยครับ
พ่อเนกรักภักดีฟาร์ม
ครับผม
ขอบคุณหลายๆพ่อโชมานครับผมสวัสดีครับผม
ครับผมครับผมครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องยามไม่เลื่อยเห็นแม่ลูกคุ้มงามๆพี่น้องเห็นแม่ลูกคมงามสะดุดตาแห้งครับพี่น้องเมืองคมนี่ ลูกไปพ่อ ลูกไผล่ะนี่ฮะ
เอออีหยังดอกเขาเจ้าว่า
อีหยังดอกเขาเจ้าว่าราคาเท่าไหร่พ่อห้องไว้
33
33พี่น้อง 33,000เป็นราคาห้องพี่น้องพ่อซื้อ
ได้ต่อรองได้
ต่อรองได้พร้อมลูกลูกเป็นตาหักแดงดีแม่ก็สูงประมาณ140บวกๆครับพี่น้อง ของพ่อมีตัวใดอีกบ่ครับ โอ้ตัวยังไงพุ่นอ่ะ
ตัวใหญ่ๆ50,000ไป
50,000ปลาย มันท้องบ่พ่อ
ท้อง
โอ้ท้องครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง50,000ปลาย สูง150กว่าๆครับตัวนั้นนะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวสิสอบถามเบอร์เดี๋ยวสิ ไปไทยงวดตัวนั้นให้พี่น้องเบอร์นะครับพ่อมีเบอร์โทรบ่พ่อ
มี
เบอร์ใดพ่อ
061
061
876
876
1916
1916พ่อยังพ่อ
พอพัน
พ่อพันเนาะพ่อพันสารคามเฮานี่พี่น้องป้าดแม่ลูกคมนี่พี่น้อง33,000โอ้เด็ดอีหลีครับ
บ้านหัน
เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะมาเบิ่งเรื่อยๆ โตนี้นะครับของพ่อไอ้งัวพ่อพันธุ์ตัวนี้ ท้องจะเดือนพ่อตัวนี้ ตัวนี้ท้อง4 เดือนห้องไว้50,000ปลาย50,000ปลายก็สิ50,000น้อยๆแหละพี่น้องมันเป็นภาษาในหอยครับ50,000ปลายนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่ดี เดี๋ยวพาพี่น้องมาย่างมาโซนบรรยากาศการซื้อขายงัวงามพี่น้องตลาดบ้านหันมื้อนี้งัวงามครับว่าหลายพี่น้องมันก็เริ่มเบาบางพี่น้องหลังจากที่พี่น้องเทขายกันมาหลายปีก็เริ่มหายากพี่น้องคือผมยางสนามรอบหนึ่งพี่น้องงัวงามบ่ค่อยมีแล้วก็ตัวดีๆอย่างอนาคตปอพันธุ์เนี่ยเวียดนามก็ซื้อไปเบิดแล้วครับบ่ทันเวียดนามครับตัวดีๆเวียดนามซื้อไปเบิดเลย เอาบ่เสียเวลาครับเดี๋ยวทักทายหอยอาร์ตครับหอยอาร์ตสวัสดีครับ
ครับผม
หอยอาร์ตได้ตัวไหนบ้าง
แม่สาวนี่ครับ
โอ้ได้แม่สาวใหญ่เนาะ
ครับ
ลูกไผนี่
ลูกสามหนึ่งหัว20 เดือน
20 เดือนใกล้จะผสมแล้วเนาะ
เส้นสองเทียนี่พัดน้ำนม
โอ้โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้อง
แม่นเป็นสัตว์สองรอบหรือวันผสมมันดีๆ
สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้สูงร้อยเท่าไหร่
ที่ว่ารอ 850
40เกือบ 50เนาะ
มือเกือบ150หมดแล้วครับ
ราคาใดครับ
ห้องไว้เท้าเก่า
29,000ตะกี้ก็50,000 ตะกี้50,000พี่น้องอันนี้29,000
แมน
5-60,000เนี่ย บ่คู่กันพี่น้องตะกี้50-60,000อันนี้29,000ได้มาตัวเดียวนี่บ่
แมนครับ
คือหารคือบ่ได้
ว่ามีของครับ
บ่มีของ <laughs> ของขาดพี่น้องของก็เริ่มขาดแล้วล่ะ
ครับ
แต่เก่ามีแต่แม่ลูกคมงามเริ่มหายากแล้วเนาะ
หายากหายากหายาก ครับ
นี่พี่น้องผู้ปัญหาง่วงงามประจำมันก็ว่าหายากแล้วครับตอนนี้
แมน
เอาฝากเบอร์โทรได้ครับพ่อได้
093
093
412
412
3246
3246 หอยอัดง่วงงามพี่น้องมื้อนี้ได้ตัวเดียว
ครับผม ครับ
อ่ะนี่ไทยบ้านกันยังหามาหาเลือกซื้อครับ อ่ะหอยของหอยต้องฟาร์มสวัสดีครับจากกาฬสินธุ์แม่ลูกคมเท่าไหร่ครับ
27,000ครับ
27,000ลูกตัวดีพี่น้อง
ทางง่ายเนี่ย
เฉลี่ยแล้วก็ตัวละ10,000กว่าบาทพี่น้องเอาแม่ลูกลูกแม่27,000ก็ต่อได้คือเอา
แมนครับ แมนครับ
คือว่าราคาพอแห้งครับพี่น้องพอซื้อพอต่อเลย มื้อนี้ได้มากโต
ได้มาหาครับคุณอีกโคมหนึ่งครับพี่
ใส่คมเลย
คุณครับ
อย่าว่าคมใหญ่เด้อ
บ่อีกถัดกันไปก็แม่ลูก
โอ้คมนี่ใหญ่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งทีละคมนะครับ โอ้ลูกตัวนี้ก็เด็ดคือกัน คมจะบาทคมนี่ เนี่ย29พี่น้อง29แม่ลูกพ่อซื้อได้พี่น้องเพราะว่าหนึ่ง <coughs> มันต่อยอดได้ลูกก็ใหญ่ไปหนาแม่ก็อีกบ่โดนก็ได้ทับ ก็เฉลี่ยแล้วก็ตัวละ10,000กว่าบาท29เป็นราคาห้อง ถือว่าพ่อซื้อเลยครับคมนี้ กับคม29เนาะ
ครับตัวนี้27ตัวนั้น 29 ครับแม่หัวโล้น
อันนั้น 27 โอ้ตัวดีตัวเก่งเลยเนาะ พี่ดอกตะกี้ก็59,000ครับอันนี้ 29 ซื้อเก็บไว้ตอนมันดีไอ้ราคายังบ่แพงครับ
แมนครับ50,000ไปเลย
ฝากเบอร์ด้วยครับผม
065ครับ
065
979ครับ
979
7704ครับ
77
ตาให้จักบาทครับ
77นั่นก็
7704ครับ
7704 ตากำลังสิมาซื้อครับพี่น้องคม27,000อ่ะราคาพอซื้อพอต่อครับนี่ 27,000อันนั้น29,000นี่ตา
คุณโคมใหญ่กับมีจ้ะ
คมใหญ่29,000ตาพ่อสื่อ
นั่นลูกงาม
ลูกก็งามเหมือนกันเลย เอามาคนละแบบพี่น้อง <laughs> บ่รู้ว่าคมนี่ของไผคมนี่
ๆไอ้ของผมมีครับ
เพิ่นห้องเท่าไหร่ครับคมนี่
โดน40,000กว่าลูก
40,000กว่าพี่น้องแม่ลูกลูกแม่40,000กว่า
ให้จักบาท
ไทยบ้านก็มาหาซื้อแต่ว่าง่วงงามก็เริ่มขาดแล้วพี่น้องผู้หาง่วงงามก็เริ่มหายากแล้ว ของพ่อคมนี่ติครับ ปาดเอาเจ้าบาทพ่อ
55,000นี่แหละ
55,000เนาะ
เออแม่ท้องพร้อม
แม่ลูกแม่ท้อง
ท้องพร้อม
55,000ตะกี้แสนกว่า ตะกี้แสนกว่าอีหลีครับพี่น้องคมแบบนี้55,000เอาซื้อเก็บไว้ครับ เฉลี่ยแล้วก็ตัวละ20,000กว่าบาทพี่น้อง55,000แม่ลูกแม่ท้อง ง่วงมาใส่พ่อ
ละเอียดละ
อันไหนก็
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเฮาเนาะพ่อได้มากโต
เฮ้ยเท่านี้เหรอ
ได้คมเดียว <laughs> ถามอะไรเนาะ เอาฝากเบอร์โทรได้พ่อ
065
065
659
659
7595
7595เนาะเอาขอบคุณหลายๆพ่อที่ชมมานครับสวัสดีครับผมอ่ะพี่น้องโคมนี่55,000แม่ลูกแม่ท้อง เอาเดี๋ยวมาทายของ หอยดิวหอยดิวสวัสดีครับผม
ครับผม ครับ
ว้าลูกสาวโตดีแท้
สาวช็อกโกแลตครับผม
ลูกสาวพอช็อกโกแลตเนาะ
ครับ
ว้าหนอกตังมาเป็นง้วผูครับ จักเดือนแล้วครับตัวนี้
4 เดือนกว่าเขาหาเดือนครับ
4 เดือนกว่า ราคาไหน
เมื่อนี้พิเศษ29,000
มื้อนี้จัดโปรเลย29,000ครับพี่น้องเอาแม่ลูกลูกแม่ ลูกช็อกโกแลตครับ29,000ตัวละหมื่นกว่าบาทแม่ลูกครับอ่ะใครมาโคมแม่ลูกห้ามพลาดเลยครับมื้อนี้มีแต่ โคมตีนหาสนใจโคมที่ใจลูกเก่งๆฝากเบอร์โทรเลยครับผม
061
061
667
667
9720
9720ครับหอยเดียววัวงามพี่น้องอันนี้มีครบหนึ่ง อันนี้ลูกแม่ลูกเนาะ
โจครับ
ลูกสาว VL Rojo ราคาไหน
35,000ครับ
35,000พี่น้องเป็นราคาห้องตัวละหมื่นกว่าบาทที่กัน ครับพ่อสื่อพ่อต่อทุกโตคือกันอ่ะกองหอยเดียววัวงามแต่ว่าโคมนี่น่าสนใจพี่น้องเมือง29,000โคมนั้นมันสีแดงพี่น้อง33,000อ่ะมันแพงย่อนก้มแดง อ่ะพี่น้องนี่ชาวบ้านกำลังมาหางัวงามไปเลี้ยงเพิ่นว่าตะเกามันคือหลายแท้ตัวนี้คือไปใส่เบิดพี่น้องงัวมันก็เบาบางไปเรื่องปกติครับพี่น้องเพราะว่าคนมีแต่เทขายกันผู้ปัญหางัวงามมาขายก็หาบ่ได้หายากแล้วพี่น้องนี่ผู้ใดพอมีเงินก็ซื้อเก็บตัวดีๆไว้เก็บไว้เป็นแม่บอกไปพันซ้ำมันราคายังพอซื้อพอฟังครับ อ่ะพี่น้องหอยเดียวว่ามีอีกโคมหนึ่งเป็นแม่ลูกลูกแม่คือกัน
สาววิโก้2 ล้าน
อันนี้ลูกสาวพี่โก้2 ล้านยังไงเลย ราคาเท่าไหร่
เปิดไว้29,000กันครับ
29,000มื้อนี้มีแต่แม่ลูกหลัก20,000 อ่ะพี่น้อง20,000กว่าๆก็ถือตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้องบ่ถือตัวละ15,000เอาราคางัวบ่ถือตัวละ15,000มีแต่ตัวเก่งๆเลยใครสนใจก็โทรสอบถามหอยเดียวมื้อนี้ได้ว่า3โคมครับ อ่ะนี่ครับเลือกเอาเลยหรือสิยก3โคมก็ได้เด้อครับพี่น้องชุดนี้ ราคาพ่อซื้อพ่อต่อทุกโตเลยโคมนั่นก็29,000ของหอยตองตอง อย่างมาเรื่อยๆเอาหาทายสายบิ๊บมาสเตอร์ให้พี่น้องเบิ่งนานๆจะเห็น อนาคตพอพันธุ์สายบิ๊บมาสเตอร์มี2ตัวนะพ่อเนาะ อ๋อกับตัวนี้แขนๆจะบาทละพ่อนี่
ผมว่าเจอน้ำเพิ่น ตัวละ 3,000ละพอได้
อ๋อมองเอาเลยเนาะมองเอา13,000นะพ่อเนาะ อ่ะตัวอนาคตพอพันธุ์ สายบีฟมาสเตอร์13,000ตัวนี้ก็แดงดีนะพ่อ ผู้ใดหาอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งผู้ใดกำลังตามหา อ่ะเวียดนามมาต่อยเลยพี่น้อง
ตัวเนี่ย
คือสเปคเวียดนามต้องบีฟมาสเตอร์สายชาโลเล่ว่ากิวพี่น้องมีเชือกแบบเนี้ยมันจะขุนได้เนื้อกว่า นี่กำลังต่อ
2,000เนี่ย
นี่2,000ได้ไหม พ่อจะเอา13,000พี่น้องตัวนี้เอาเวียดนามมาจอบแล้วพี่น้องต่อแล้ว คือตัวผู้ล่อผมบอกเลยว่าถ้าเขามาสายบ่ท่านเวียดนามจะค้นครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเอาไปเบิดเลย เนี่ยเวียดนามกำลังมาต่อพี่น้องนี่ ตัวดีๆเพิ่นเอาไปเก็บเบิดแล้วครับเป็นแม่พอพันธุ์จังซี่อนาคตพอพันธุ์ครับแต่ว่า ของเฮาเนี่ยมีแต่ขายถิ่มไปก่อนครับแต่ว่าเวียดนามเก็บเบิดเลยช่วงนี้ชั่วโมงนี้ครับเวียดรับจบครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิสอบถามเบอร์ให้ผมว่าอาจจะขายได้พี่น้องเพราะว่า เหลืออีกว่าหลาย เพิ่นอาจจะเหมา2ตัวเลย พ่อมีเบอร์โทรป่ะ
เบอร์โทรนี่ครับ
ครับผม
086
086
231
231
47
อะไรพ่อ
47
47
24
24เนาะ
เติก
พอเติกเนาะ
โกสุม
บ้านโกสุมพิสัยนะพ่อเนาะขอบคุณหลายๆครับนี่เวียดนามกับวนอยู่ครับเพิ่นให้ยาบาทพ่อ
ไอ้มื่นเดียวนึงไหม
ไอ้หมื่นพี่น้องแต่ว่าก็วนอยู่นี่แหละพี่น้อง บนนี้เนาะกันตัวใดเพิ่นมาครับ เดี๋ยวพาพี่น้องยางมาโซนนี้ครับเห็นแม่ลูกอันนี้ลูกผู้ลูกแม่พ่อพี่
ขายแล้วครับตัวนี้
ขายแล้ว
ขายแล้วขายไปเพชรแล้ว
ลูกผู้อ่ะ ขายไปเพชรบุรี ขายไปจักบาทครับ หมื่นกว่า14,000แม่ลูกผู้ครับพี่น้อง แต่ว่าสายเพชรบุรีมักร้อยนี่เด้อพี่น้องเพราะว่าขอลูกผู้ตุยดีเขาจะเอาเก็บหมดเลยครับสายเพชรบุรีเอาไปขุนตัวนี้ขายไปสายหูนี่
ย่างครับ
จะบาทครับตัวนี้
ตอนนี้เศร้าหนึ่งครับ
เศร้าหนึ่งราคาห้องเนาะ
ครับราคาห้อง
มันเป็นลูกไผ่ละเนี่ย
ต้องซื้อมาครับ
ซื้อว่าเอือนเนาะ20,000ครับอ่ะเป็นงัวสาวสายหู
7,000ไอ้7 เดือน
7 เดือน
7 เดือน
7 เดือนห้องไว้20,000
ครับ
ครับอันนี้คือราคาห้อง สำหรับผู้ใดอยากได้สายหู อินโดบราซิลครับอ่ะสายกระทบแต่ว่าโคแม่ลูกขายแล้วงัวมาจากไสครับ
กันตลาครับ
กันทราวิชัยเนาะ
ครับผม
ได้มาแค่นี้เด้
ครับผมได้ไหม
ขายเบิดแล้วมื้ออื่นขายเบิดแล้วเอาฝากเบอร์โทรมีเบอร์โทรป่ะครับ
อ่า
087
087
775
775
4237
4237เนาะห้อยได้ครับ
ไม่เตา
ห้อยเต๋าเนาะกันทราวิชัยบ้านใดกันทรา
มนุ
อ๋อน้องอุ้มน้องอุ้มทางหม้อเนาะ <laughs> น้องอุ้ม <coughs> พี่น้องย่างมาเรื่อยๆก่อน เอาไล่ๆเองสิขายเหรอทีครับ เจ้าบ้านเนี่ย 16,000เอาลายแฟนซี่ลูกคือแดงดีแท้ ป้ามาให้ลูกเก่งแท้ แม่ดังแต่ว่าลูกแดงคักแดงแน่พี่น้อง เอาแม่สูง140กว่านะพี่น้องเบิ่ง16,000เด้ ต่อได้บ่ ต่อได้อีก16,000แม่นี่คือให้คักแต่พี่น้องมึง เป็นลูกผู้แม่ลายแฟนซี่16,000เป็นราคาห้อง อ่ะนายห่างกำลังมาต่อพี่น้องนายห่างกำลังมาต่อ แต่ว่าแม่แบบนี้ให้ลูกเก่งพี่น้องมึงนี่ บ่มีจุดบ่มีด่างคือแม่เลย16,000เดี๋ยวสอบถามเบอร์ให้
ให้ผมเลยให้เท่าไหร่
ให้ได้เท่าไหร่ให้เลย
ให้เลย
<coughs> เอาไปขุนได้
งัวลูกแรกครับ
งัวลูกแรกพร้อมมาแต่ไสกับบ้านท่านไหน
มาทางกสินครับ
กสินฝากเบอร์โทรเลยครับ
งัวผู้เฒ่าคนปลาถิ่มครับ
งัวผู้เฒ่ามันปลาทิมแต่ว่ามันก็ให้ลูกเก่งเลยแต่
ครับเพิ่นเจ็บขา 093
อ่ะ093
092
เท่าไหร่ก็
092
092
4352
4352
ครับ
ห้อยได้ก็
ซื้อนิกครับ
ห้อยนิกกสินครับพี่น้องเอาเบิ่ง อ่ะนี่นายห่างกันแล้วมาต่อตัวนี้เลยพี่น้อง อ่ะ10,000 กว่าบาทพี่น้อง แค่มันขาดน้ำเลี้ยงซื่อ นายห่างพี่น้องเบิ่งบัญชีเพิ่น บัญชีซื้อขายกันเพิ่น อ่ะกำลังต่อรองกัน10,000 กว่าบาทครับ10,000 กว่าบาท ขายกันเลยที่พ่อ ขายกันแล้วบ่ เจ้าบาทละนี่
ผมห้อง5,000ครับ
<coughs> เท่าไหร่ก็
15,000ครับ
15,000งูแม่สาวบ่ โอ้ตัวดีเลยพ่อ15,000บาทนะพี่น้องมึง15,000อ่ะราคาเป็นตะซื้อครับพี่น้องเพราะว่าหนึ่งเขาขุนเป็นเนื้อก็ได้ครับ15,000ครับงูมาจะใส่พ่อ
ทางกสินหมดครับ
กาฬสินธุ์ด้วยกันโอ้กาฬสินธุ์งัวหลายเนาะ มีเบอร์โทรครับ
มีอยู่ครับ
เบอร์อะไรพ่อ
065
065
093
093
6122
6122เนาะพ่อยังครับ
พ่อตีครับ
พ่อตีเนาะพ่อตีกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง15,000มานะ โอ้พ่อซื้อแห้งครับแต่ว่าสเปคแบบนี้เวียดนามบ่ค่อยซื้อได้พี่น้องเวียดนามจะซื้อตัวอ้วน <coughs> ตัวดีๆตัวอ้วนตัวใหญ่หรือถ้าเป็นผู้กับผู้ล่อไปเลยครับผมแล้วก็สู่ราคาพร้อมครับ เดี๋ยวผมสิไปทายตัวที่เวียดนามซื้อไว้ครับ เวียดนามซื้อไว้หลายตัวนะครับที่เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ ผมมาว่าท่านเหรอพี่น้องผมก็อยากได้แต่ว่า มันบ่ท่านเพิ่นเพราะว่าเวียดนามเขาซื้อเขาเข้าสนามตั้งแต่กลางคืนแล้ว อ่ะพี่น้องนี่ตัวดำ ตัวดำนี่ครับ เนี่ยตัวดำนี่เวียดนามซื้อไป10,000 กว่าบาทครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เดี๋ยวหาทางไปกันครับ อ่ะพี่น้องนี่ เวียดนามซื้อไป15,000พี่น้องตัวนี้เวียดนามซื้อไป15,000มาประท่านเพิ่นครับพี่น้อง คือขอให้โตดีอ่ะเพิ่นซื้อเบิดครับพี่น้องรับเวียดรับจบเลย ครับ15,000แล้วก็ซื้อหลายโตแล้วพี่น้อง ไปถามตัวใดก็ว่าเวียดเอาแล้วเวียดเอาแล้วพี่น้องเลยบ่ทันเขาจักเทีย ครับ อย่างตัวนี้สายบีบครับพี่น้องสายบีบมันเตอร์เวียดนามกันฉีดเอาเรียบร้อยครับนี่ส่งเวียดนามคือแต่เป็นผ้าเนี่ยเวียดนามพี่น้องนี่เวียดนาม คือเป็นถ้าผ้า บีบผ้าซาโลเล่ผ้าวากิวมานี่พี่น้องเวียดนามจับเก็บเบิดอ่ะ ครับนี่ขายกันเรียบร้อยครับตัวนี้ อ่ะพี่น้องพอดีมาเจอพ่อคนหนึ่งครับเล่าเหตุเกี่ยวกับธุรกิจโคขุนครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวด้วยพ่อ
ครับผมตัวแทนของสหกรณ์ปศุสัตว์ตักกศิลามหาสารคาม
ตัวแทนของสหกรณ์ปศุสัตว์
ตักกศิลา
ตักกศิลาของสารคามนี่เนาะ
ครับสารคามครับ
พ่อได้เฮ็ดอีหยังเนี่ยครับมีโครงการอีหยัง
อ๋อโครงการเขียงเนื้อชุมชน
เขียงเนื้อชุมชนเลย
ครับ
อยู่สารคามนี่ครับ
ครับโคหนุ่มเนื้อนุ่มตับหวานนี่แหละครับ
โคหนุ่มเนื้อนุ่มตับหวาน
ครับ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องหมายถึงว่าเอาโคเนี่ยไปขุน
ครับ
เอางัวเนี่ยไปขุนแล้วก็
เข้า
มาเชือดเอง
ครับ
อ๋อในตัวจังหวัดสารคามเลย
แดนธุรกิจ13อำเภอเนี่ย
13อำเภอในสารคาม
ครับ
โดยที่ว่าไปกักโรคกักหยัง
ครับไปกักโรคเข้าทำมาตรฐานสินค้าครับ
บ่ได้กินหัวอาหารบ่ กินหัวอาหารบ่
ก็ ไม่ได้กินครับ
ครับเน้นหญ้าเนาะเพื่อปลอดภัยเนาะ
ปรับใส่หญ้า ครับหญ้า
โอ
คือ้เราต้อง อาหารปลอดโรค
อาหารปลอดโรค
ผู้บริโภคปลอดภัยนะ
ผู้บริโภคปลอดภัย
ครับ
สุดยอดเลยพี่น้องนี่คือการแปรรูปอาหารดี เป็นการ ให้ผู้บริโภคนี่ปลอดภัยที่สุดเลย
ครับผม
แล้วก็เขาว่ามันกินหญ้าแล้วมันสิหวานตีเนื้อนุ่มตี
กินหญ้ามันก็เพียดีเด้
เพียดีตี
แต่กินเนื้อขุนเนี่ยมัน
แต่กินเนื้อขุน
อาหารขุนเนี่ยมัน เพียมันจะใส่บ่ได้ไหมครับ
อ๋อ เพียมันสิบ่ค่อยดีบ่หอม
คือ ได้กินหญ้าแป้งกุลางที่มัน
อ๋อ
ที่ขมยางเดาเลยว่าตอบดีอ่ะ
<laughs> อ๋อคันกินหญ้าแพงกว่าลางสิเนาะมันสิเพียสิขมสิหวานเลย
ก้อนเข่าลุกเชียนเนี่ยครับมันที่
อ๋อ
ขมยางเดาแบบพี่น้อง บริโภคกันแหละไส้จูนั่นแหละครับ
<laughs> ซอยจูนะสายซอยจูห้ามพลาดเลยครับ
ครับ
โครงการนี้กำลังจะมาคุณใส่สงกรานต์นี่เนาะ
ครับผม
ครับ ขอบคุณหลายๆพ่อมีเบอร์ติดต่อบ่หรือว่าพี่น้องอยากขายให้จังซี่ก็ติดต่อได้เนาะ
ครับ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  096
096
117
117
3705
3705เนาะ
ครับครับขอบคุณครับ
เป็นประธานเล่นบ่ครับ
ครับคณะกรรมการทำงาน
คณะกรรมการเนาะของตักกศิลาเนี่ยเนาะ
ครับ สหกรณ์ปศุสัตว์ตักกศิลา
สหกรณ์ปศุสัตว์ตักกศิลาพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเนี่ยพี่น้องก็คือ เนี่ยถ้ามีการร่วมกลุ่มกันแบบนี้พี่น้องถ้ามีการร่วมกลุ่มกันเฮ็ดผลิตภัณฑ์ดีๆเฮ็ดสินค้าที่มีคุณภาพครับ มันก็จะเพิ่มมูลค่าขึ้นได้หลายครับพี่น้อง ขอให้เฮาร่วมกลุ่มกันแต่ปัญหาที่เฮ็ดให้ราคามันถูกอ่ะคือต่างคนต่างเลี้ยงต่างคนต่างขายพี่น้องบ่ได้มีการร่วมกลุ่มกัน ถ้ามีการตั้งแบบว่าจุดซื้อขายแล้วก็ มีหน่วยงานรัฐบาลเข้ามาดูแล ประมาณว่า ตั้งราคาขายเลยว่ารับซื้อกิโลละจักบาทพี่น้องจังซี่ล่ะ ครับแล้วก็ตั้งกลุ่มกันครับพี่น้องก็คุ้นกับคุ้นไปผู้ใดมีหน้าที่การตลาดก็เฮ็ดไปมันก็สิคอยเฮ็ดให้ราคาดีขึ้นกว่าเก่าหลายครับนี่ก็เป็นแนวคิดที่ดีครับของกลุ่มสหกรณ์วิสาหกิจตักศิลามหาสารคามพี่น้องเพิ่นก็ร่วมกลุ่มกัน เอาไปขุนโดยที่บ่ได้อัดอาหารพี่น้องบ่ได้อัดอาหารให้กินหญ้าเพียจังหวานพะนะพี่น้องเพียจังหอม <laughs> เอาเป็นแนวคิดที่ดีครับพี่น้อง อ่ะบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้อง แม่ลูกเจ้าบาทเนาะครับผม
แม่ลูกว่า30,000ครับ
30,000เนาะเป็นแม่ลูกลูกแม่อ่ะแม่นวลลูกแดง ง่วงมันได้ใส่พ่อ
ว่ามาแต่ว่าปีครับ
ว่าปีปทุมเนาะ30,000 บาทครับพี่น้องเป็นราคาห้อง ฝากเบอร์โทรได้พ่อ
065
065
427
427
4521
4521เนาะ
ครับ
พ่อยังครับ
พอเติงครับ
พ่อยังก่อน
พอเติงว่าปี
พ่อเติงว่าปีปทุมมหาสารคามพี่น้องแม่ลูก30,000เป็นราคาห้องครับผมขอบคุณหลายพ่อโชคมันครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับพี่น้องมาชมอัปเดตราคาควายพี่น้อง วันนี้ถือว่า ขนาดตลาดเริ่มสายพี่น้องแต่ว่าควายก็หลายถือว่าเป็นมือที่ควายเขาหลายในรอบหลายๆเดือนหลายๆในรอบปีเหรอครับพี่น้องสำหรับควายเพราะว่าปกติควายตลาดบ้านหันจะบ่ค่อยหลายครับผม ขายกันและบ่ครับนี่ ขายกันและติตา
ยัง
ตีเจ้าบาทเหรอครับ
ว่าแล้วว่าสิเอาอะไรจักสิเอาบ่เอา
โอ้ลาวาสิเอาบ่แม่ว่าสิเอาเจ้าบาทเหรอพ่อจังสิ13 13,000ติพ่อ อ๋อเป็นราคาเนื้อพี่น้องเอ้ยนายห่างใน13,000อ๋อ อ่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการต่อรองราคาครับพี่น้อง เจ้าบาทพ่อจังสิ
20,000ครับว่าไว้อะ
ห้อง20,000ติ
ครับผม
เป็นท้องบ่ มึงตบ
เขาทับแล้วครับ ผมขายลูกออกแล้ว
ทับ โอ้ขายลูกออกแล้ว
แต่ว่าลูกค่าทองอยู่3 หรือ 4 เดือนแล้ว
โอ้มันผสมแล้ว2-3 เดือนเจ้าบาทพ่อ
20,000ครับ
20,000เนาะ
ว่าไว้ครับว่าไว้
อ่ะบาไว้ซื้อดอก เพราะว่าขายลูกได้แล้วก็สิ
แมนครับ
ลดได้อยู่
ครับผม
ฝากเบอร์โทรได้พ่อ
ครับ 091
091
8390
8390
440
440เนาะพ่อยังครับ
ครับ พอคล้องครับ
พ่อคล้องเนาะบ้านไหนพ่อ
จตุครับ
จตุระร้อยเอ็ดเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆครับจะโชคมานพ่อ
ครับ อันนั้นเป็นพอสิงข้างหลังนั่น
อันนั้นพ่อสิงห์เอ้าพ่อสิงห์มาดิพ่อหมานบ่
ตัว หมันอยู่
ตี
ตัวน้อยยังบ่อยู่เงี้ยเนี่ยพอสองตัวเนี่ยลูกตัวแม่นะ
<laughs> เบิดแล้วพ่อ <laughs> เบิดแล้วครับผมพ่อสิงห์เด็ดตัวใดมากมานี่
เออในมาหลายตัวอยู่พอจะหาผู้น้อยไป
เด็ด อ่ะ
ซื้อได้จังหวัด
อ่ะ
เอาลูกมันเอาจังหวัด
อ่ะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมราคาควายงามพี่น้อง โอ้นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆมาแต่ไสพ่อนี่พวกนี่ มาแต่บ้านใดครับ
ของใช่ครับ
ของใช่กาฬสินธุ์เนาะอันนี้เป็นแม่ลูกป่ะพ่อ ผู้หรือแม่ แม่ลูกผู้ราคาเท่าไหร่ครับ
24,000
24,000ครับแม่ลูกผู้24,000ราคาห้องอันนี้มานำกันบ่
แม่น
จับอันนี้ตัวผู้ตัวแม่
ผู้เบิด
ผู้เบิดเลยราคาเท่าไหร่จังซี่ครับ
20,000 23,000
ยกคู่บ่
แม่น
ยกคู่23,000อันนั้นแม่นบ่
บ่ครับ
บ่แม่นเนาะตัวนี้23,000ผู้ยกคู่ แม่ลูกผู้24,000อ่ะพี่น้องแม่ก็สิสูง130กว่าๆราคา เอาลบ เอาโอ้งัวกำลังสิขึ้นรถครับพี่น้อง <laughs> เปิดกำลังเสียวงัวขึ้นรถครับพี่น้องทั้งงัวทั้งควาย
ได้ขายตัวเอาวะ
เอาลบแป๊บนึงครับ โอ้แม่นี่คืออ่างดีนะครับท้องบ่
ท้องครับ ได้ครับไอ้
เต้ เอาเพิ่นบ่
แยกลูกไหมครับ
เป็นแม่แยกลูกมาพี่น้องเป็นแม่แยกลูกมา
จะลูกมันไง
อ๋อเอาไปรุ่นเอาเนาะเอาไปรุ่นเอาพี่น้องแต่ว่าขนาดตัวก็สิตรวจให้ ตัวนี้ห้องไว้จักบาทครับ
ห้องไว้39ครับ
39เป็นแม่ใส่ใหญ่สูงประมาณ130กว่า
38
ประมาณ138
แม่นครับ
39,000เนาะ
เพิ่นว่า140แต่ผมมาได้137 38
เฮาวัดได้137 38เนาะ30,000เท่าไหร่ก็
39,000ส่งฟรี100 โล
39,000อ่ะแม่บอกแม่พันพี่น้องตะกี้ก็เป็นแสนครับพี่น้อง
คือว่า85,000
ซื้อมา85,000ขาย39,000อ่ะตัวนี้ล่ะครับตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ว่าไว้เศร้าหาเลยครับแม่ทอง
แม่ทองอันนี้ทองแล้ว
เพิ่นว่าผมว่ามันทองมาแล้วครับว่าเพิ่นว่ามันเริ่มโตไหม
เอาเป็นว่าทับโตเนาะ
มันมีเมียเราเลยครับ
ไปรุ่นเอาราคา25เนาะ
แม่นครับ
เป็นราคาห้องครับ
สูง135
สูง135 25ก็เป็นราคาห้องต่อได้ฝากเบอร์โทรด้วยครับผม
080ครับ
080
337
337
3798ครับผม
3798เนาะห้อยได้ครับ
เจสารคามครับ
ห้อยเจสารคามเนาะเอาขอบคุณหลายๆโชคหมานครับ พี่น้องเวียดนามกำลังจะมาต่อควายผูครับพี่น้อง เวียดนาม ซอยกันซอยกัน อ่ะคู่นี้เสียว22,500จาก24,000ครับเวียดนามกำลังมาต่อครับเอาทั้งงัวทั้งควายครับพี่น้องเวียดนามก็รับจบคือเก่า เอาทั้งงัวทั้งควาย โอ้เห็นควายงาม เห็นแม่นี่อ้างดีครับพี่น้อง โอ้ จะบาทเนาะครับตัวนี้ ท้องบ่ ท้องจะเดือน ท้อง5 เดือนก็พอได้ ฮะ พอคุ้มฝูงเนาะ สูงร้อยเท่าไหร่ครับ140กว่าเนาะ อ่ะพี่น้องอดีตควายเงินแสนราคาไหนครับตัวนี้ เป็นแม่ลูกบ่ ตัวนี้เจ้ อ๋อเพิ่นมีลูกพ่อพี่น้องป้าลูกกับตัวดีเลย แม่ลูกแม่ทอง80,000กว่าแม่สูง140กว่า ถือว่าเป็นควายเงินล้านนะพี่น้องควายอดีตควายเงินแสนตะเกา แม่ลูกแม่ทองป้าลูกยังหนาเลย ครับ85,000เป็นราคาห้อง แม่สูง140กว่าควายบ้านใสพ่อ
ผมกล้วยมาจากกันทละสารคาม
กันทระควายงาม โคมนี่เต็มรถเลยเนาะอันนี้ลูกไผพ่อ
เก้าเจริญครับ
อันนี้ใช่ก็
เก้าเจริญ
ก้าวเจริญอ่ะเป็นตัวแม่ครับ85,000นะพ่อเนาะ เอาฝากเบอร์โทรเลยครับ
087
087
217
217
4453
4453เนาะพ่อยังครับ
ครับพ่อสวัสดิ์
พ่อสวัสดิ์กันทราวิชัยเนาะอ่ะพี่น้องถือว่าเป็นโคมที่น่าสนใจตะกี้ก็หลายแสนแล้วครับพี่น้องโคมนี่85,000ครับเป็นราคาห้องต่อได้ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศการซื้อขายงูควายอยู่ที่ตลาดบ้านหัน 26 มีนาคม 2568 พี่น้องก็ซื้อขายกันคึกคักครับพี่น้องแต่มื้อนี้ก็งัวควายเขาหลาย
ประกาศหานะคะ ผู้ที่ซื้องัวหมายเลขทะเบียน 8564 กาฬสินธุ์นะคะ ลูกค้าของท่านหารถก็เห็นนะคะขอความกรุณามาแจ้งอยู่ประชาสัมพันธ์เลยนะคะ
เต็มทุกพื้นที่ครับนี่งัวก็เริ่มบางลงเพราะว่าเริ่มสายขึ้นมาครับพี่น้อง งัวควายก็ คนก็เอาเขามาหลายครับพอดีที่ว่าเป็นมื้อที่งัวควายเขาหลายในรอบหลายๆเดือนเลย
ที่ซื้องัวแม่ลูกสีดำนะคะมาหาคนอยู่ประชาสัมพันธ์เลยนะคะคนหารถก็เห็นนะคะ
ครับก็เป็นกำลังใจทุกคนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ
แล้วก็เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนก็ไปหนีนะคะ
คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องทองเงาผู้หากินหมาแล้วก็ช่องทำกินที่อีสาน
ขอความกรุณาท่านไปขยับรถออกสักหน่อยนะคะพอดีรถของท่านจอดขวางจราจรหลายคันเลยนะคะ
สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ